เยอะแยะขนาดเนี้ยกินได้ทั้งสลัมเลยนะพี่รู้ไหม นี่
อุ้ย
โอ้ย
มานพ มานั่งลงสิกินข้าว
ผมคิดว่าผมไปทานในครัวดีกว่าครับ ขอบคุณในความกรุณาของคุณหญิงครับ แต่ผมต่ำต้อยเกินกว่าจะร่วมทานข้าวกับท่านได้
ทำไมอะพี่นก นั่งกินที่นี่สิ กับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลยหมอไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้เลยนะ นึกว่าจะหลอกมากไง เดี๋ยวเดี๋ยว พี่นพนะเขาซื้อกำไลอันเนี้ยมามั่นฉัน คุณหญิงช่วยอวยพรให้เราสองคนหน่อยสิคะ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมมานพ
จริงค่ะคุณหญิง
อืม ถ้าเป็นเรื่องจริงแล้วก็ ฉันก็ขออวยพรให้เธอทั้งสองคนครองรักกันนานๆนะ
นี่มาสิอร่อยมากนั่งก่อน นั่ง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  นั่งฟังจริงเลยดิพี่อย่าเพิ่งดีกว่าเพราะว่าแม่งแหลมแหลมว่ะอันนี้อันนี้อันนี้เออนี่นี่พี่เนื้อเน้นเน้น อร่อยมากพี่ อันนี้เหรอ เออหน้าตามก็แปลกๆอะคงอร่อยอะ
ไอ้แหลมแหลม ไอ้แหลมแหลมคืออะไรวะสงสัยว่ะแหลมแหลมเนี่ย จะงับแล้วนะ คือจะงับแล้วนะเมื่อกี้
เขาให้อยู่นะเขา
อืม
ทุบนะ
อืม
อืม
ทุบกลับ ดูนิ่ง
เราต้องกอดกลับ โหดร้ายอ่ะ
ใช่แต่หนูต้องเป็นคน control จังหวะ น้องเขาเงยหน้าแล้วเชิดแล้วหนูลง smooth smooth แล้ว landing สวยๆ
เขินเปล่า
หนูต้องลงไปหาน้องนะ
เฮ้ย เป็นการแสดงค่ะ
ไม่งั้นน้องจะกลายเป็นผู้หญิงแบบเอ้ยทำไมเงยหน้าขึ้นมาหาผู้ชาย
คือถ้าถ้าถ้าเป็นหงฟ้าก็จะแบบเขินอยู่อะไรเงี้ย
อ่ะทำท่าเขินหน่อยแบบหงฟ้า
บิด
อ่ะเขินหน่อยเขินหน่อยเขินหน่อย
อุ้ยเขินเลย
เขินหน่อยอ่ะเขินหน่อยเขินหน่อยเขินโชว์
เป็นอย่างเงี้ย
เขินจังเลย
หงทองใช่ไหมลูก
อันนี้เราเจอที่ไหนนะในงานแต่งของเราเลย
เจอในงานแต่งของหงฟ้าก็เลยตั้งชื่อว่าหงทอง
อะไรจ๊ะ
เจนนี่ชื่อมานพค่ะ
อ๋อ
น้องเป็นผู้ชาย
น้องเป็นผู้ชายเลยให้ชื่อมาโน
เจอที่ เจอที่งานแต่งเรา
น้องน่ารักมากเลยอ่ะ
ประเด็นคือเจอในโรงแรมใช่ไหมคะ
เนี่ยเจอตรงซอกประตูเนี้ย
หนูมาได้ยังไงหนูขึ้นมาได้ยังไงโอ้ยดูหน้าตาน้องสิ
เอ็นดู ยังไม่ทันแต่งก็มีลูกแล้ว
ไม่ที่แต่งเพราะว่ามีลูก ลูกแมว แมวแมวแมวอ้าวแมวเหรอ
เป็นพี่เลี้ยงแมว
นี่กินอยู่ โอ้ยเนี่ยกินอยู่ กินค่ะกิน
ขัดใจเจ้จริงๆขัดใจเจ้จริงๆ
เฮ้ยเนี่ยน้องก็เลี้ยงนะ
ขัดใจ
อันนี้ สั่งนมมาให้น้องมานพเหรอคะวันนี้เจ้าสาวสวยเปล่า เจ้าสาวสวยเปล่า
สวยแต่ว่า มานพสวยกว่า
มีคนอยากมีคนอยากเป็นเจ้าสาว ดู ถ้าเอาชุดไปใส่ร้านนี้ก็คือเอาไปแล้วนะ
เอ็มลงอีกไอเอ็มลงอีกอีกนิดเดียวเอ็ม
เดี๋ยวเขาเพิ่มไฟด้วยเนี่ย
เพิ่มตรงไหนนู่นตรงนู้น
โอ๊ตเลิกกองก็คือไปต่อเหรอโอ๊ต
พี่ตีวานได้ไหม
เราไปต่อแล้ว
เราไป
ลองเดินไปดูเผื่อนางตั้งให้ตรงนู้น
พายเรือข้ามไปเลย
ในขณะที่บู๊ก็คือมีเสียง ร้าน
มีเพลงประกอบการบู๊ไม่ต้องใส่ซาว
ไม่ต้องใส่ซาว
ใช่หรือเปล่า
เมื่อคืนเมื่อกี้ตอนบู๊มาก็ มาแล้วก็โยกมาด้วย
ให้ปิดไฟ
โอเค เราได้เด็กปิดไฟมา
บอกไอ้บอกไอ้น้องนี่ไปเล่นที่อื่นได้ไหมบอกไอ้น้องนี่ไปเล่นที่อื่นนะ
ก็พี่ก้าวบอกว่าอยากให้ปิดไฟนี่ไง
เราก็นึกว่าเด็กที่กองที่ไหนได้
อ่ะบอกว่าทำสื่อเสร็จแล้วไปหลับไปนอนนะเออ
อันนี้คือมารอดูฉากเอฟเฟกต์เหรอ
ใช่ มันไม่ไม่เคยเห็นไงกระจกแตก
นี่เรามารอดูเอฟเฟกต์หรือเรามารอดูคนที่เขาเล่นอยู่ในฉากเอฟเฟกต์
รอดูพี่แจ๊บ พี่แจ๊บหล่อมาก
ทำไมพี่แจ๊คขึ้นต้นด้วยกระโออ่ะ
ได้เลยครับพี่ พี่ไปนะ
แก๊ง โจร
เนี่ยปุ๊บเดี๋ยวรีบตามมาครับ
น้องโอเคนะ
อ่ะไปรอ
เขาไล่
เป้าล้างให้มือเป้าไปเลย
สี่สาม
โอ๊ตโอเคนะ
โอเคฮะว่าว่าอะไรนะ
หูไม่ได้ยินแล้ว
อะไรนะ
หูไม่ได้ยิน
เพิ่มเพิ่มเพิ่มเสียงหน่อยนะ สบายฮะ safe ทุกอย่าง
พี่แจ๊คโอเคนะ
โอเคครับ ไม่ได้อุ่นโอ้โหวิ่งก่อนถ่ายพี่แจ๊บบอกแล้วว่าให้เอากระดาษทิชชู่อุดหู
โอ้โหไม่รู้ว่าจะขนาด
ไล่ผมอะได้อยู่แล้ววิ่งเลย
อยากให้น้อง อ๋อ เป็นหัว
เป็นเทคนิค
เป็นเทคนิค
ตลก
พี่โอ๊ต
ตลกอยู่
พระเอกโหดอ่ะ
ซีนที่ยากที่สุดคือซีนต้องนอนหลับตาเนี่ยแหละค่ะ บอกเลย
ทำไมอ่ะคนอื่นง่ายนะซีน
หลับตาไม่สนิท
เป็นคนหลับตาไม่สนิท
อยากรู้อยากรู้ อยากรู้ว่าเขาเล่นอะไรกันใช่ไหม
แค่แอบดู
มาหาน้องพิงค์พิไลครับ คนนี้ใครผมไม่รู้จัก จีบมาสิบห้าตอน
ไม่ติด
จีบมาสิบห้าตอน
รู้ความจริงแค่อย่างเดียวเอาเลิกจีบเลยจ้ะ รู้ว่า หงฟ้าเป็น
เขาเป็น
ไม่ spoil
ดูเลยนะ
เป็น spoil
อันนี้แล้วเขาเป็นคนดีปะเนี่ยคนเนี้ย
ดี ในเรื่องอะดีแต่นอกเรื่องอะ
ดีดี
ฮะอะไรนะ
ในเรื่องในเรื่องคนดีแต่นอกเรื่อง
ดีมาก
แสนดี
ใช่
ใช่ไหม
ใช่เหรอบอม
ก็น้องการเวลาเข้ากองมาก็ยิ้มตลอดเวลา ทำให้คนรอบข้างมีความสุข
อะไรวะ
อะไรวะ
งง
เกี่ยวกับอะไรยะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับคุณหน้า
ตอบไม่ได้ ไม่ spoil
ผมมาขอมั่นหงครับ
หง แล้วพี่ล่ะ
หงต้องขอโทษพี่นบด้วยนะคะ
พี่วายุบอกพิงสิว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอะ
มันคือเรื่องจริงน้องพิง
หงบอกคุณนันมาตลอด ว่าหงไม่เคยรักคุณวายุ
รู้ไว้ซะบ้างพี่นกเป็นแฟนใครโน่นแฟนแกอยู่โน่นไป